สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งไฟ Ambient Light นะครับ ไฟ Ambient Light ตัวนี้ครับสามารถเปลี่ยนสีในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการติดตั้งนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราถอดสวิตช์ที่แผงประตูออกก่อนนะครับ มันจะมีปลั๊กหนึ่งปลั๊กเราปลดออกได้เลย หลังจากนั้นนะครับ ไขน็อตที่ยึดแผงประตูออกโอเคครับ หลังจากที่เราไขน็อตยึดแผงประตูออกเสร็จแล้วเราก็ดึงได้เลยนะครับ ที่แผงประตูจะเป็นหมุดล็อกธรรมดานะครับ โอเคครับ เราก็ดึงไปนะครับ ดึงดึงดึงไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ถอดอสาย tweeter ออกนะครับ ในแผงประตูแต่ละรุ่นจะมีปลั๊ก tweeter ไม่เหมือนกันนะครับ โอเค จากนั้นเราก็นำแผงประตูมาวางไฟ Ambient Light นะครับโอเคครับ พอเราได้ตำแหน่งที่เราจะติดตั้งหลอดไฟแล้วนะครับ ให้เราทำการวัดครับ วัดขนาดความยาวที่เราจะติดตั้งเข้าไป โอเคครับ ตัวนี้จะเป็นแผงประตูในรถ Civic นะครับ ซึ่งการติดตั้งผมจะติดตั้งในแถบพลาสติกครับ โอเคครับ หลังจากที่เราวัดความยาวได้แล้วนะครับ เราก็นำหลอดไฟ Ambient Light มาตัดนะครับ โอเคครับ เราใช้อะไรตัดก็ได้ครับ กรรไกรครีมตัดคมๆครับ ตัดได้เลย ตัวนี้จะเป็นลำเป็น Ambient Light รุ่นที่เป็น แอล อี ดี ทั้งเส้นนะครับ จะไม่ใช่เป็นตัวนำแสง เวลาตัดมันอาจจะมีตำแหน่งของหลอดไฟครับ เราก็ต้องทำการทดสอบหลอดไฟดูก่อน หลังจากที่เราทดสอบไปแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งได้เลยครับ นี่ครับ เราก็ลองเปลี่ยนสีดูครับ ถ้ามันใช้งานได้ทุกสีก็คือโอเคแล้วครับครับ เราก็นำหลอดไฟมาวางนะครับ มาวางในที่เรามาร์กไว้แล้ว ตัวนี้ไม่ต้องเจาะนะครับ แผงประตูของ Civic เอฟ ซี มันจะมีช่องระหว่างรอยต่อครับ เราก็ใส่ตรงนั้นได้เลยครับ การใส่ก็ไม่ยากครับ เราหาอุปกรณ์เสริมก็ได้ครับ ถ้าเราใส่ไม่ได้เราก็ใช้อุปกรณ์เสริม ไม่ว่าจะเป็นพวกที่รูดสติกเกอร์ ที่งัดอะไรต่างๆครับ ที่มันแบนๆนะครับ ที่มันสามารถเข้าช่องที่เราจะติดตั้งหลอดไฟได้ อย่างของผมใช้เป็นตัวถอดเฟรมรถนะครับ นะครับ เราใช้เป็นตัวช่วยครับ แต่ถ้าเราใส่ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะยากนิดนึง นะครับ หลังที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็ลองดูว่าความลึกของหลอดมันเท่ากันไหม จากนั้นเราก็มาทดสอบไฟอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค เมื่อเราทดสอบไฟเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ทำการติดตั้งหลอดไฟที่มือเปิดประตูนะครับ ในไฟ Ambient Light ชุดนี้จะมีทั้งหมด หนึ่งประตูจะมีสองจุดครับ จะเป็นไฟเส้น Ambient Light แล้วก็จะเป็นไฟเปิดประตู ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟนะครับ เราก็ทำการเจาะแล้วก็ใส่หลอดไฟตัวนี้เข้าไปได้เลย รูไม่ใหญ่ครับ รูเล็กๆครับ ประมาณสี่มิลครับ โอเค หลังจากที่เราติดตั้งหลอดไฟเสร็จแล้ว เราก็นำแผงประตูที่เราใส่ไฟ Ambient Light มาประกอบกับเหมือนเดิมนะครับ ปลั๊กที่ผมจำจะเป็นปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ไฟสำหรับเลี้ยงไฟ เลี้ยงกล่อง Ambient Light ครับ ตัวนี้ เป็นกล่อง Ambient Light แยกนะครับ สี่ประตูก็คือจะมีสี่กล่อง โอเคครับ ประกอบกับก็ไม่ยากครับ เราแค่ดูหมุด ให้ตรงนะครับ เราก็ต่อเข้าไปได้เลย โอเค เราก็ทดสอบดูครับ เปิดได้ไหมอะไรพวกนี้ครับ ถ้าคิดว่าโอเคแล้วเราก็ทำการใส่น็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ ครับ ครับ หลังจากที่เราใส่น็อตเสร็จ เราก็นำปลั๊ก สวิตช์ที่เปิดกระจกมาเสียบที่เดิมครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็กดเข้าไปได้เลย โอเคครับ เสร็จแล้วครับ แผงประตูของรุ่น Civic เอฟ ซี เอฟ เค นะครับ ตัวนี้จะเหมือนกัน โอเคครับ เรามาชมผลงานกันครับ โอเคครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ